อนุบาลรือเสาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกๆนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ เช้าวันนี้นะคะพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็ต้องขอแนะนำตัวก่อน คุณครูชื่อคุณครูฮาซานะอาลี นะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะนักเรียน อ่าเป็นไงบ้างคะนักเรียนอยู่ที่บ้านเบื่อไหมเอ่ย ว่างๆนะคะก็ขอให้ลูกๆนักเรียนทำงานส่งในไลน์กลุ่มแต่ละวิชาด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะช่วงนี้ก็โควิดระบาดเยอะมากเลยก็ขอให้ลูกๆนักเรียนดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะโดยการล้างมือบ่อยๆ เสร็จแล้วนะคะ อย่าใช้ของใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะและที่สำคัญก่อนออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสนะคะ และ ครอบครัวไหนนะคะที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ลูกๆก็บอกคุณพ่อคุณแม่นะคะว่า ให้ไปฉีดวัคซีนโควิดด้วยนะคะเพื่อครอบครัวที่อบอุ่นและปลอดภัยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาสังคมศึกษาในเรื่องของการปกครองระบอบประชาธิปไตยนั่นเองพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรู้จักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยกันเลย
ครองระบอบประชาธิปไตย ระบอบประชาธิปไตย Democracy หมายถึง ระบบการปกครองที่ประชาชนเป็นใหญ่ ดังนั้นการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยก็คือ รูปการปกครองที่ยึดถืออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน เราคงทราบว่าในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินั้นได้ผ่านรูปแบบการปกครองมาแล้วหลายรูปแบบด้วยกัน โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ประเด็นที่นับว่าเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดคืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ หรืออำนาจอธิปไตยควรเป็นของใคร หรือควรอยู่ที่ใคร ซึ่งในที่สุดแล้ว พัฒนาการของแนวความคิดทางด้านการเมือง โดยเฉพาะในยุคสมัยใหม่เป็นต้นมา ได้ให้การยอมรับ และถือว่าอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ควรเป็นของประชาชน รัฐบาลของประชาชน โดยประชาชน และเพื่อประชาชน ซึ่งเป็นวาทะของอับราฮัมลินคอล์นอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐ การที่รัฐบาลใดจะได้รับการยอมรับว่าเป็นประชาธิปไตยจะต้องมีลักษณะครบทั้งสามประการ รัฐบาลของประชาชนหมายถึง รัฐบาลจะต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชน และประชาชนสามารถเปลี่ยนแปลงผู้ปกครองได้ด้วยการไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง นั่นคือประชาชนอยู่ในฐานะเป็นเจ้าของรัฐบาล ซึ่งบ่งชี้ถึงมิติของการปกครองในด้านความเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย รัฐบาลโดยประชาชน หมายถึงประชาชนหรือพลเมืองทุกคน มีสิทธิที่จะเป็นผู้ปกครองได้ ถ้าหากได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ รัฐบาลเพื่อประชาชน หมายถึง รัฐบาลจะต้องมีจุดประสงค์ เพื่อความผาสุกของประชาชน และจะต้องมีการกำหนดวาระในการดำรงตำแหน่ง เช่นทุกสี่ปี เพื่อจะได้เป็นหลักประกันว่า ผู้ปกครองจะต้องปกครองเพื่อประชาชน หากผันแปรจากจุดหมายนี้ ประชาชนจะได้มีโอกาสเปลี่ยนผู้ปกครองผ่านทางการเลือกตั้ง วิถีชีวิตประชาธิปไตย ลักษณะสำคัญของวิถีแบบประชาธิปไตยอาจจำแนกได้ดังนี้ หนึ่ง เคารพเหตุผลมากกว่าบุคคล โดยไม่ศรัทธาบุคคลใดถึงชั้นปูชนียบุคคล จะต้องไม่เคร่งครัดเรื่องระบบอาวุโส ประชาธิปไตยจะดำเนินไปได้ด้วยดี ก็ต่อเมื่อมีการรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย เพื่อค้นหาเหตุผลและความถูกต้องที่แท้จริง สอง รู้จักการประนีประนอม คือ ยอมรับการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธี ไม่นิยมความรุนแรง ต้องรู้จักยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่ยึดมั่นหรือดึงดันแต่ความคิดเห็นของตนเอง โดยไม่ยอมผ่อนปรนแก้ไข และต้องยอมเปลี่ยนแปลงแก้ไขความคิดเห็นของตนเอง เมื่อผู้อื่นมีความคิดเห็นที่ดีกว่า สาม มีระเบียบวินัย คือ ต้องปฏิบัติตามกฎหมายของบ้านเมืองอย่างสม่ำเสมอ และช่วยทำให้กฎหมายของบ้านเมืองมีความศักดิ์สิทธิ์ โดยไม่ยอมให้ผู้ใดมาละเมิดตามอำเภอใจ แต่ถ้ามีความรู้สึกว่ากฎหมายที่ใช้อยู่ไม่เป็นธรรม ก็ต้องหาทางเรียกร้อง ให้มีการแก้ไขกฎหมายนั้น มิใช่ฝ่ายฝืน หรือไม่ยอมรับ และสุดท้ายก็คือ สี่ มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ซึ่งเกิดขึ้นจากความรู้สึกของคนในสังคมว่าตนเป็นเจ้าของประเทศ และประเทศเป็นของทุกคน โดยสำนึกว่าการที่ตนได้รับการศึกษาสามารถทำมาหาเลี้ยงชีพและดำรงชีวิตอยู่ได้ ก็เพราะสังคมอันเป็นส่วนรวมของทุกคน ดังนั้นจึงต้องมีหน้าที่ทำประโยชน์ให้เป็นการตอบแทนนั่นเอง
สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะนักเรียนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปอนุบาลรือเสาะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย